อ้าวมีปัญหาอะไรอีก
ท่านอาจารย์ครับผมขอความกรุณาเรียนถามว่า คำว่าการอิ่มในธรรมนั้นมีความหมายอย่างไรครับ
ก็แปลว่าไม่ไม่ไม่เคย ไม่เคยดื่มกินธรรมเลยค่ะ ที่ที่ถามเนี่ยที่ต้องถามนี่ ก็แปลว่าคุณไม่เคยกินเคยดื่ม ทำ ถ้าทำเลย ธรรมปีติสุขังเสติ แปลได้หลายอย่างธรรมปีติ ปีติคืออิ่ม อิ่มในธรรมอิ่มด้วยธรรมอิ่มซึ่งธรรมอิ่มอย่างเป็นธรรม สุขังเสติ นอนเป็นสุข เมื่อรู้สึกว่าเรามีความ ถูกต้องคือความเป็นธรรม ก็พอใจในตัวเอง ที่ประกอบไปด้วยธรรม ที่ผมใช้ประโยค สำหรับ วัดกันนะว่าไหว้ตัวเองได้ เมื่อไรไหว้ตัวเองได้เมื่อนั้นจะมีปีติในธรรม มันก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุขอะไรก็เป็นสุข จงประพฤติธรรม จนรู้สึกว่าเรามีธรรม ประกอบอยู่ด้วยธรรม มีความพอใจในตัวเองเคารพนับถือตัวเอง จิตชนิดนั้นน่ะเรียกว่า มีความอิ่มในธรรม มันก็เป็นความอิ่ม แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อิ่มอย่างอิ่มของอาหารอิ่มน้ำอิ่มข้าว อิ่มกามคุณอิ่มแล้วมันคนละอิ่ม แม้คำคำเดียวกันว่าอิ่ม แต่มัน ความหมายคนละอย่าง ประพฤติธรรมจนพอใจตนเองก็เรียกว่าอิ่มในธรรม แต่ถ้าเรื่อง ข้าวน้ำอารมณ์กามคุณนี่มัน ไม่มีความหมายอย่างนี้ และจะไม่มีความอิ่มด้วยจะไม่มีความหมายว่าอิ่ม เท่าไรเท่าไรก็ยังอยากได้อยู่เรื่อย อยากอยากกินอยู่เรื่อย เพราะว่ากระเพาะ มันกินไม่ลงแล้วมันจึงอิ่ม นั่น มันจึงไม่เหมือนกับอิ่มในธรรม หรือว่ากามารมณ์ก็เหมือนกันเมื่อเมื่อร่างกายอวัยวะมันสู้ไม่ไหวแล้ว ก็เรียกว่าอิ่มอย่างนี้ มันไม่เหมือนกับอิ่มในธรรม ก็มีคำว่า เคารพตัวเอง นับถือตัวเอง ใช้กัน เป็นระบบศีลธรรมระบบ ศาสนา พวกฝรั่งก็เคยพูดมากเกี่ยวกับคำคำนี้ เคารพตัวเองนับถือตัวเองบังคับตัวเอง เออ พูดมากฝรั่งสมัยก่อน ฝรั่งสมัยนี้ก็ไม่เคยพูดแล้ว จะเป็นวัตถุนิยมกันไปหมดแล้ว เมื่อรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราทำอะไรถูกไม่มีความชั่วความเลวความลับที่ซ่อนอยู่ ก็มีความอิ่มในธรรม ถ้ามันมีความเลวความชั่วความลับซ่อนอยู่มันไม่มีวันที่จะอิ่มในธรรมได้ คนชนิดนั้นไม่มีวันที่จิตจะเป็นสมาธิหรือสงบได้เพราะมันเกลียดชังตัวเองอยู่เสมอ จึงไม่มีการเคารพ ตัวเองได้ไม่พอใจในตัวเองได้ สรุปแล้ว ต้องประพฤติธรรม คุณประพฤติธรรมสำเร็จคุณก็จะมีความอิ่มในธรรม ไม่ไม่ได้กินด้วยกิเลสตัณหา กินธรรมะให้อิ่มนี่ไม่ได้กินด้วยกิเลสตัณหา ไม่เหมือนกับกินอารมณ์ทาง กิเลสมันกินด้วยกิเลสตัณหา เป็นอิ่มหลอกๆเป็นอิ่มที่ไม่รู้จักอิ่ม พอรู้สึกว่าเราได้ทำดี ได้ทำถูกต้องได้ทำได้ทำดีได้ทำได้ทำทางที่ดี ก็พยายามที่จะชิมรส ความรู้สึกที่ได้ทำดี มันคงจะอิ่มขึ้นมาบ้าง ใครๆรู้สึกอิ่มขึ้นมาบ้าง แต่ต้องมีจิตใจจดจ่ออยู่ที่นั่น สัมผัสอยู่กับ ธรรม ที่กำลังประพฤติอยู่ มันเนื่องไปจาก คำว่า รส แห่งธรรม ธรรมรโส รสแห่งพระธรรมรสแห่งธรรม สัพพะระสังชินาติ ชนะซึ่งรสทั้งปวง สัพพรโสธรรมธรรมรโสสัพพรสัง หรือสัพพรสังธรรมรโสชินาติ รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง ถ้าไม่รู้จักรสแห่งธรรม คงอิ่มไม่ถูก คือไม่รู้จักผลแห่งความดีไม่รู้จักรสแห่งความดี ที่ตนกระทำ จนว่ามีศีล ก็มีรสแห่งศีล พอใจในความที่ตัวมีศีลมีศีลบริสุทธิ์ รสแห่งศีลนี่ก็เรียกว่ารสแห่งธรรม ด้วยเหมือนกัน ที่มีสมาธิ จิตเป็นสมาธิสงบเย็นก็เป็นรสแห่งธรรม ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ก็มีปัญญารู้แจ้งดับกิเลสได้เป็นที่พอใจก็มีรสแห่งธรรม ที่เป็นปัญญา นั้นจะต้อง กระทำลงไปจริงๆในเรื่องศีลสมาธิปัญญา แล้วก็จะได้รับรสแห่งธรรมแล้วก็จะมี ปีติ รสดื่มธรรม ความหมายมีอยู่อย่างนี้ มีความสุข เป็นเรื่องฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณ ดื่มธรรม อิ่มด้วยธรรมเป็นเรื่องฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายนามธรรม ไปปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้ถึงขนาด ก็ได้ ดื่ม รสแห่งธรรมและมีธรรมปีติ